ค่ะวันนี้แม่หมอจะมาในหัวข้อที่ว่า ใครกันนะที่จะทำให้คุณใจฟูในเดือนแห่งความรักนี้ แม่หมอจะอ่านเป็นราศีนะคะ เริ่มแรกที่ราศีลัคนาราศีมังกรก่อนเลยว่า ใครคนนั้นน่ะที่จะทำให้คุณใจฟูอะ ในเดือนแห่งความรักเนี้ย ลักษณะ บุคลิกอะเขาเป็นยังไง ขอพลังงานไพ่ค่ะ เป็นคนที่เคยปกปิดความรู้สึก ซ่อนความรู้สึกหรือเป็นความลับ เป็นคนที่คุยกันลับๆอะค่ะ ที่ไม่เปิดเผยตัว เป็นคนที่แอบคุยแอบคบกันอยู่ที่ยังไม่มีสถานะชัดเจนก็ได้ หรือว่า เป็นความรักในความลับก็ได้อะค่ะ คนคนนั้นเป็นคนที่เคยใส่หน้ากากเขาหาคุณ ไม่พูดความรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะ ชอบคุณมากแค่ไหน น่าจะเป็นคนที่แอบคุยกันอยู่ในโลกโซเชียลอะค่ะ นะคะ ราศีมังกร <laughs> โอเคอะไปต่อใครอีกนะ เป็นคนทางไกลได้นะคะ The World คือมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง คนคนนั้นอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาจากเรา หรือเป็นคนไทยที่ใช้ชีวิตต่างแดน หรือแม้แต่เป็นคนที่ เป็นฝรั่งที่มาใช้ชีวิตในเมืองไทยก็ได้ หรือเป็น คนที่เดินทางไปทำงานต่างชาติก็ได้อะนะคะ โอเคเนาะอ่ะขอพลังงานไพ่อีกหนึ่งใบ ใครกันนะที่จะมาพูดคุยและทำให้คุณใจฟูในช่วงเดือนนี้ เป็นคนทางไกลจริงๆด้วย The Chariot เป็นคนที่ หรือเป็นคนในเครื่องแบบได้อะนะคะ เครื่องแบบก็จะเป็นลักษณะของทหารตำรวจ หมอพยาบาล เชฟ หรืออะไรบางอย่างเงี้ยค่ะ ที่ใส่เครื่องแบบที่เป็นเครื่องแบบที่ เมื่อกี้สแตนไปทำไมก็ไม่รู้ <laughs> อัดต่อ คราวนี้ลัคนาราศีมังกร คือคนที่ เป็นคนที่รู้สึกใจตรงกันนะ The Lover ค่ะ เขาจะทำให้คุณรู้สึก ลุ่มหลง คือเป็นคนที่ลุ่มหลง ในรูปร่างหน้าตาของคุณด้วยก็ได้ หรือว่าคุณมีพลังงานบางอย่างที่ดึงดูดเขาอะค่ะ คุณน่ะจะรู้ว่าเขาคนนั้นน่ะเป็นใคร แล้วก็คือมันมีพลังงานเคมีบางอย่างที่ตรงกันน่ะนะคะ แต่ว่าคุยกันแบบว่า แอบคุยแอบรู้สึกดีต่อกัน แต่ยังไม่ชัดเจน เหมือนยังไม่ได้คบมาเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ย แต่ต่างคนต่างรู้สึก แล้วก็รู้สึกว่ามีพลังงานดึงดูดกันในเรื่องของ 18 บวกก็ได้นะ โอเคเนาะ ประมาณนี้ คุณจะรู้ว่าเขาคนนั้นน่ะคือใครนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร ค่ะ ต่อไปชาวลัคนาราศีกุม ใครกันนะที่จะทำให้คุณใจฟูในเดือนแห่งความรักนี้นะคะ ขอพลังงานไพ่ค่ะ เป็นคนที่ขยันทำงาน เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เป็นคนที่มีเรื่องของการงานเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นคนที่อยู่ในสายงานเดียวกัน หรือติดต่อทางด้านการงานได้นะคะ เจอกันเกี่ยวกับเรื่องการงานและความสำเร็จอะไรแบบนี้ค่ะอ่ะไปต่อราศีกุม ลัคนาราศีกุม เป็นคนที่มีพลังดึงดูดกันอีกแล้วอ่ะ คนที่รู้สึกชอบพอกันแบบเคมีตรงกันนะคะ รู้สึกว่าเจอหน้ากันแล้วแบบมันเหมือนเป็นความเป็นรักแรกพบได้เลยนะ รู้สึกว่ามีพลังงานบางอย่างที่ดึงเข้าหากันนะคะ แล้วเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ค่อนข้างแบบ ชอบออกกำลังกายไหมหรือว่าดูแลตัวเองชอบ อาจจะเจอกันในฟิตเนสอะไรอย่างนี้ด้วยก็ได้นะ อาจจะเป็นคนที่แบบชอบอะไรเหมือนชอบ ออกกำลังกายเหมือนกัน แต่อาจจะมีการต่างกันทางความคิด เป็นคนที่เหมือน นิสัยใจคอไม่ตรงไม่เหมือนกันหรอก แต่จะมีความชอบอยู่ไม่กี่อย่างที่เหมือนกันคือชอบออกกำลังกายหรือว่ากินอาหารเพื่อสุขภาพอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ชาวลัคนาราศีกุม นั่นแหละน่าจะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้วก็มีแรงดึงการงานแล้วก็มีแรงดึงดูดในเรื่องของเคมีที่ตรงกันนะคะ ต่อไปชาวลัคนาราศีมีน ใครกันนะที่จะทำให้คุณหัวใจฟูฟ่องในเดือนนี้นะคะ เป็นคนที่ อยู่ในความลับ เป็นคนที่คุณ ฝันถึงบ่อยๆ หรือเป็นคนที่คุณสื่อสารกับทางจิตวิญญาณ หรือว่าเวลาเราคิดอะไรแบบ เวลาเรารู้สึกถึงเขา เขาก็รู้สึกถึงคุณ หรือว่ามักจะ ทำอะไรคล้ายๆกัน อย่างเช่นวันนี้เรานั่งกินแตงโมอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาพออีกแป๊บนึงไปดูหน้าโซเชียลเขา เขาลงรูปแตงโมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นพลังงานที่ตรงกันโดยบังเอิญนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบมาอยู่ในความฝันคุณบ่อยๆ เนาะ แล้วก็เป็นคนที่มันทำไมเป็นพลังงานของ การที่สื่อสารกันทางโลก 5D ได้อะเป็นพลังงานที่แบบ เหมือนกับคนคนนี้ ไม่ค่อยได้เจอกันหรอกนะ แต่รับรู้ในความฝันรับรู้ คิดถึงกันและกันอะไรบางอย่าง ความรู้สึกหรือเป็นคนทางไกลได้ด้วยเหมือนกันนะ เป็นคนที่ เคย มันเป็นเรื่องของความฝันซะเยอะอะแล้วก็เป็นคนที่เข้ามาเอางี้ดีกว่าเข้ามาอยู่ในความฝันของคุณ อยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณฝันเห็นบ่อยๆบ่อยๆเลย เหมือนคนที่ในจินตนาการเนาะหรือเป็นคนที่ แปลกมากทำไมพลังงานไพ่สื่อถึงคนที่เคยจบกันไปแล้วอะค่ะแต่ว่าฟูด้วยความฝันฟูด้วยความรู้สึกที่นึกถึงกันแล้วมาฝันถึงกันเฉยเลยอะหรือแม้แต่เป็นคนที่ เสียไปแล้วด้วยก็ได้นะแม่หมอ ทำไมพลังงานของชาวลัคนาราศีมีนออกมาแบบนี้จะแม่หมอต้องอ่านต่อเนาะมันเหมือนกับเป็นคนที่ เคยเป็นแฟนเก่าหรือคนรักเก่าที่เขา ไม่อยู่บนโลกนี้แล้วด้วยหรือเปล่าอย่างเงี้ย แล้วมันเหมือนเข้ามาฝันถึงหรือว่าสื่อกันมาว่ายังรักและคิดถึงกันอยู่ แม่หมอแอบขนลุกแม่หมอเลยกด stop ไปแป๊บหนึ่งแล้วก็มานั่งดูว่าคงต้องอ่านต่อมันเป็นพลังงานของ คนที่เคยอยู่ในชีวิตกัน ถ้าไม่จบเรื่องราวในอดีตไปแล้วก็ยัง อยากจะวนกลับมาสื่อสารทางจิตวิญญาณอะไรบางอย่าง ก็จะเป็นคนที่เคยเป็นคนรักเก่าที่ไม่ได้อยู่แล้วก็ได้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนน่ะ เนาะแปลกจังแต่ทำให้เข้าฝันแล้วทำให้รู้สึกดีรู้สึกคิดถึง หรืออาจจะเป็นคนรักเก่าที่เลิกลากันไปแล้วฝันถึงนึกถึงแล้วมันกลับมารู้สึก อยากคุยอยากพบหน้าเขาเป็นยังไงบ้างในเวลานี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของชาวลัคนาราศีมีนนะแม่หมอเลยต้องอ่านตามพลังงานไพ่ไปต่อแบบนี้นะคะ ส่วนชาวลัคนาราศีเมษใครกันนะ ที่จะมาทำให้คุณใจฟูในเดือนนี้ สามไม้เท้าคือคนที่ เป็นคนที่เราเคย จริงๆยังมีการรอคอยกันอยู่นะ ยังมีการติดต่อสานสัมพันธ์กันอยู่ แล้วก็เป็นคนทางไกลรักทางไกลได้ หรือเป็นคนที่เกี่ยวข้องกันในที่เรื่องของการงานที่มีโอกาสจะได้ คุยกันในเรื่องของโปรเจกต์เรื่องงานเป็นหรือการที่เราเปลี่ยนงานใหม่ย้ายงานใหม่แล้วทำให้มาเจอกันนะคะ ทำให้ติดการพูดคุยติดต่อประสานงานนี่เกี่ยวกับงานทั้งหมดเลยอะค่ะ หรือจะเป็นคนที่อยู่ในวงการทำงานบริษัทเดียวกับคุณนะ เป็นเจ้านายเป็นลูกน้อง เป็นเพื่อนในออฟฟิศได้หมดเลยนะ เนี่ยมีการพูดคุยกันบ่อยๆอะค่ะ เนี่ยเกี่ยวกับงานทั้งนั้นเลยอะใช่เป็นคนที่ต้องคอยช่วยเหลือกันใน support กันในเรื่องของการงานนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ต่อไปชาวลัคนาราศีพฤษภใครกันนะที่จะทำให้คุณใจฟูในเดือนแห่งความรัก King Knight of Cup จะเป็นคนที่รุ่นราวคราวเดียวกับคุณนะ อายุต่างกันแค่ 1-3 ปีได้นะ แล้วบางคนก็เด็กกว่าคุณได้นะโอ้ยแล้วพฤษภเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ของขวัญหรือว่า ดอกกุหลาบได้ด้วยนะ แล้วก็คำบอกรัก โอ้พฤษภนี่น่าอิจฉาจังเลยอะ่ะ เป็นคนที่บางคนนะจะเป็นคนที่จริงจังแล้ว หรือว่าเป็นคนในครอบครัวได้แล้วเนี่ย เป็นKnight of Wands คือคนที่อยากที่คนเป็นคนที่มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแล้วแหละ จะบอกรักจะบอกความรู้สึกแล้วเนี่ยพฤษภเนี่ย ถ้าใครยังไม่ได้คบไม่มีแฟนเนี่ยมีโอกาสได้เป็นแฟนกันมากเลยนะ เป็นคนที่คุณคุยคุณรู้สึกดีแล้วรู้อยู่แล้วว่าเขาชอบคุณคุณชอบเขาอะค่ะ แต่มีพลังงานของคนที่เด็กกว่าได้เหมือนกันนะคะ เป็นคนที่พัฒนาความสัมพันธ์กันมาในระยะหนึ่งแล้วอะค่ะนะคะเขาอาจจะมีของมาให้คุณ